พี่น้องสวัสดีพี่น้องวันสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเกิดอาการหิวอย่างรุนแรงพี่น้องรอถ่าบ่ได้ นัดกันว่าวันเกิดมุทิตาพี่น้องวันที่1 สิงหา อู้ยบ่ได้พี่น้องบ่ได้อยากแห้งดำนาแม่เมื่อยนี่ขอจัดหน่อยจักบาทพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ป้าโถจะแม่นโป้งพื้นคักเนาะเฮ้ยเนาะห้องขึ้นกระบอ สวยงามมากพี่น้องเอ้ยการจัดจานของตาจอย ละเอียดกว่าคุโน่อีกเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่นุ่งเสืออีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาอยู่ไร่อยู่นาคือเก้าพี่น้องเอ้ย
เจนเราเป็นบัดนี้ ยันแต่ว่าเป็นโพดบ่ เตรียมผักเตรียมหมี่พี่น้องเอ้ยเฮานะอูเอาลูกพี่น้องลูกกาคือนะเมื่อยเมื่อยขอจัดให้มันเศร้าหาย เหนื่อยนะจักบาทพี่น้องเอ้ยจัดหมูกระทะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก้าพี่น้องเอ้ย ความสุขของบางนา
อัน แล้วคัน บ่ตัวพี่น้องเอ้ยคันฮอดมื้อวันเกิดว่าสิจัดอีกคันเงินสิมีคันเงินบ่เบิดก่อน <laughs> นี่ก็หิวแห้งเลยว่ะเอามาจัดก่อนนะว่ะหิวเลยรอบ่ได้พี่น้องเอ้ย เราเบิ่งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ระเบิดเกิดแน่ๆมื้อนี้นะ พอแต่เปิดผ้าม่านกัง ออกมานั่งคกมก บอกอายว่ะ พี่น้อง
ใช่แม่นั่นน่ะ
ยัง
น้ำมันนะใส่ถึงนะ
หมูอยู่ใส่หมูทันได้เอามาสบายดีป่ะลุงไหมไอ้
เรียกลุง
ไปหนักจบดีลูกหนังงามๆหนังงามๆ พี่น้องพักฮะ
ขนาด
แต่งสุกพี่น้องเอ้ย
น้องค้าจะมาดมันนะ
มาลุงแฮนถ้าพ่อถ้าแม่พักกันเมื่อยว่าจะพักกันบ่อยากทางน่ะ ทางนี้สิเมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยผู้
น้ำมัน
น้ำมัน เอาหวังนี่ดีกว่าเนาะพี่น้องมุมกล้องเนาะ ให้มันเห็นอัน
แก้เสื้ออยู่นะก่อน
แกเสียก็แกะ
เขาอยากแก้
บ่แก้นะ
บ่อยู่เลยลูกก็เอาอุ้มลูกกินน้ำพี่น้องเอ้ยหมูกระทะวุ่นวาย บ่อยู่ก็เอามาสิอุ้มกินน้ำ เอามาโลดสิอุ้มกินน้ำดอก ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออีลุงแฮนเล่าอันบ่ถึงพี่น้องให้เรานั่งตั้งกับเราบ่มเสือแล้วเปียกเบิดพี่น้องอ่ะบ่ให้เห็นแล้วก็อย่าซะ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย
เรียก
อันเสือก็มีแต่เสือขี้ตม สักน้ำกับบ่ทันเราอ่ะ มาพี่น้องมา
ไปได้ไปห้องเขียว
หมูกระทะสองตายายน่ะ
เฮ้ย
ยังอันกินหลักยังอันน่ะอยู่อยู่มาจากเบิ่งหั่นแหละพี่น้อง ยังเบิ่งละครเอาร้านอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ คุณโอคออนุญาตสิส่งข้าวสารไปเลยพี่น้อง
นี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อวันสุขุสุคน
ไม่ไปอยากเอาผิดเนาะ
บางอ้ายสิเอาหยังบางอ้ายสิเอาหยัง
เอาผิด
พี่น้องอันแจ่วน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยแจ่วนะแจ่วสูตรใหม่
เขาก็เอา เนาะ
เอาหยังเอาหยัง
สบายด
เขาเอาเจียวนะ
ี สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามามา
เออเอาเอาบ่เอาบ่
มากินต้มกัน
เขาไปตั้งไว้เด้อ
เอาลายบ่
ฮะ เจียวมันจะเบิดไปตั้งไว้
อะไรเลยบ่เพราะว่า
เอาหน่อยหนึ่งเนาะนี่ดีเนาะ
ซุปแล้วบ่ผักนะ
เอามันยุ่มมันได้เลยเว้ย
เอามา
เพชรอยู่บ่แจ่วนะ
จากเด็กของพาเลซีน แม่เอ้ยพ่อเอ้ยมาเด้อ
เปิดน้ำใช้ก่อนอยู่
เพิ่นนำใส่ห้องน้ำบ่
No,
ปิดปิดปิดเลย
เอาเข้าเลยค่ะมันบัดได้เลย
เอาอย่าพาลูกมันพันสุก บางไงสิลวกเอาบ่สามารถจังสุกไว
ฮะ
บางไงสิลวกเอาบ่สามารถจังสุกไว
พวกเอาซะ
ลวกเอาบ่เบิ่งปลาลวกให้
โอ้บ่ได้กินดอกอัน
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้กินง่าย ลูกพากล้องไป
บอกกิน
แม่นความลุงแฮนเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ทันใจมาเดียวนั่นตักให้มาเดียวตักเอาตักเอาพี่น้อง ผู้ทั้งนั้นเอาไปลวกลงหม้อน้ำ บ่ทันใจกินพี่น้อง
ใช่มาเลยใช่มา
ซาเซนมันไม่สู้ เดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวสิลวกให้ข้าเจ้าเห็นแก่ตัวในหนึ่งพี่น้องเอ้ยหิวหิวเขาหิว
เบิดนะ
โอ้ยยังบักลายหนึ่ง
มาเพื่อนครับ
นี่ มามาสิ้นลุงสิ้นในบ้านนึงมา พักก็ได้
เต็มจานอยู่นี่
จะเอาเลยบุกถึงนะ
ลุงอ่ะ
กินผักอย่ากินสิ้น
บ่ หาพักกับลุง มาหามใส่แก้วอยู่บ่
เจ้าก็นั่งดีๆหนึ่งกว่าเฮ้ยเอ้ย
มา
มาเริ่มยังเนาะ
มามามาพี่น้องกินน้ำกันพี่น้อง
คุณโอสินั่งกินข้าวเที่ยงคืนชมหิว รอคอยมานานพี่น้องเอ้ย เดือนใดก็มิดจ้อยเดือนใดก็มิดจ้อยเงินเดือนผัวก็เลี้ยงหมูกระทะ เมียดำอันก็บ่ได้ จนหนึ่งก็ได้พากันดราม่าอีกแหละ แล้วแต่เด้อพี่น้อง คุณโอก็จมไปสั่นแหละ
อืม
ผมจำภาษาคนเฒ่า
เอาพักให้นะ
อ๋อ
กินให้หมดตามมันมีผักมัน
อืม สามมือ
แม่นความลุงเห็นเว้าเลยพี่น้องจมภาษาคนเฒ่า
สามมือบุคคลเมื่อกี้
พอพอพอ
มาแม่ซ่าสู้ญาติยังมากินโลนะ ไปคนอื่นคนไกลเด็กหน่อยชุมนี่
ไม่ใช่จ้ะ
เฮ้ยสะอย่าเข้าก็เข้านะแม่
เออ
เด็กเทียงไก่พี่น้องเอ้ยเขาจะมาเบิ่งนางเอิ้นกินก็บ่กิน
คนที่อันไล่ไล่แล้วพอแล้ว
แม่
มานะแม่ มากินน้ำกูนี่ คือมึงอยากคือมึงอายกันไปแล้วกูเสียให้ดอก อายเห็นยังวะ คนเหมือนกันนะพี่น้อง
ดูชับดูชับ
เขาก็กินล้างไทยบ้าน
อิ่มมาได้หมออิ่ม งานนี้มีกุ้งพี่น้องหักอย่าปาก มาเดี๋ยวกินบ่ได้แพ้แห้งแพ้สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ต้องรีบๆกิน
บ่กล้าซื้อ
บ่มีหยังลูกบ่มีหยัง หมูนะคุณโน่บอกปานใดดอกพี่น้องคุณโน่ต้องกินผัก
เขาจะใส่จานพี่
เอาผักเอา
โอ้ยน้ำผัดหมดเลย
ผักอันนั้นนะเฮ้ยผักอิหยังกับผักบุรพาผักอิหยัง
นี่บ่
นี่
ไป นี่แต่พักน้ำขมนี่แหละ
ผักนางคม ผักนางคมหน่อยมันแซ่บได้
นี่ตัวผัก บัวพา นี่แหละ
น้ำน้อยเฮ้ยเอาน้ำมาน้ำใส่
น้ำผมมีแล้วน้ำท่านี่แหละ
น้ำขาวใส่รส
น้ำเย็นนี่นะ
น้ำซุปมันอยู่หม้อตัวน่ะ ยังลวกตัวน่ะพอพอพอ
เรือปลาเท้าแห้ง แกะอยู่บ่ กาบมันนะ
แกอยู่บ่กาบมันนะ ม้วนเลย
ม่วน
โอ้ยกระบะพี่น้องกินกุ้งก็เป็น
ชอบก็ชอบอยู่
กูซ้อมก็ซ้อมอยู่ว่ากินยังกินยัง
อยากกิน
มาเดี๋ยวแพ้อย่างแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย
แพ้
จำได้ว่าหลาบจนฮอดมือตายบ่ให้หลานกินจักดี
น้ำนา
บ่แม่ลูกบ่ได้กินหยังกินน้ำบ่
น้ำบ่
จนสิบ่ได้กันขึ้นมาไผก็คือสิฮู้นะเพียงเนาะถ้าอาการแพ้มันเป็นอะไรหายใจฝืดตุ่มแดงเป็นต้นนั่นโต ผู้ใหญ่กินยาก็ลำบากกุ้ง เอามากินแหละยันร้านอดบ่ได้
อ้าวกินกุ้งเฮา
ดำหน้าแม่เมื่อย
ลุงกินพักเด้อลุงกินพักเด้อ
เฮ้ยเจ้าอย่าสอมันน่าจะอยากแห้งสำได้เดี๋ยวนี้บ่
ลุงกินพักเด้อ
อยากคาโลลานนะบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย จักสิสอมันเฮ็ดหยัง เออหัว จนเอื้อมแล้วยังคิดดีอยู่เลยอันนี้กะ ชม กันให้ละมวยขู่นี่นะ
เฮ้ย ชี้คน
เอาแม่ลงแอนหมูนี่สุกเลยได้เอาเฮ้ยเอาหมูนี่เอา เอา ข่อยบ่ปันได้ดอกกับหมูนะเอา ทางอีกก่อน
กับหยังค่ะ
กระพักพี่ กระพักกับเฮ็ดพี่ข่อยนะ หมูหน่อยข่อยกินตอนเดียวข่อยก็ บ่เอาต่อแล้วหมูนะ มายายมา
อ๋อกินก่อนโลดเอาร้อยไปก่อน มันกุ้มอยู่ค่ะมันสิแพ้มันบอกสองสามคนเลย
ยายเอาลานพี่น้องเอ้ยทำมานั่งกิน
มันเบื่อออกมานี่กินซะก่อนจะเอาให้
เราให้กินก่อน
แล้วกินเบิด
จะได้ให้ไปกินเบิดบ่เบิดดอกลูกหมูกระทะยังบักลายหนึ่ง
โอ้ยบ่เมื่อดอกลูก มันลายอยู่จงไม่ในแม่แน่
จงแล้วผู้ลวกหาอยู่ผู้
ร้อยมึงดูหายกระถึกอยู่นี่
น้ำผู้จุ
ยาวต่อพี่น้องบ้านี้ ใส่บักอายอาหมูนี่ลูกอ่ะ ควันกุ้มๆมาเด้อบ้านี้อ้าวโอ้มันกาดำให้ลุงซะมันกาดำ
เอ้ยเอา
เออนี่ป้าเอาให้
เอาจำ
ทำสันมันดำไผ่ใหม่ภาษีเอาให้ได้เนาะ
ไผ่มันแห้งระบาดเลย
ไผ่มันแห้งแล้วเอาเด้อลุงแห้งพริกดูเด้อบ้าน
เอาน้ำมันนะใส่เป็นโต
บ่
หลัง
พอลงเลยเด้อข้าเจ้าค่ะเสียงโทรศัพท์โทรทัศน์ชุมทาน เข้าคลิปข่อยติดลิขสิทธิ์เขานะ ครูโนสิจัดการเลยเด้อพี่น้องเด้อบ้านนี้
อ่ะคือบ่มีไผลงนี่
เสร็จนะ
ตามนี้ละ
เสร็จนะอีแม่มากเอาลงให้อีแม่
มาแล้วก่อน เออ ผมบ่ได้
ผู้เอาลงมาเสร็จนะอ้าวบักอ้ายหมูนี่เอา บักอ้ายเอาหมูเนาะบักอ้ายบ่พักกะยาเนาะ
มันดิบนี่
เอาตักเอาเลยตักเอาเลย
ฮะ นี่บ่
เออ
เออมันดิบมาลุง
อันตัวลวกคนละมามันดิบ มาเดียวนะพี่น้องขอโทษขออนุญาตเด้อ เลื่อมเท่าได้เถื่อเลย เอามาเฮ้ยมาเสียเอาเฮ็ดให้นี่มาเอาเฮ็ดเอาพักให้มา พี่น้องเอ๋ยยั่วๆพี่น้องสมหิว มันเกิดลูกเพิ่นมาถ่ายเดือนอีกเอามึงเอา
เอาพ่อ
กินหมูอีกกินเค้กอีก
เออกินหมูอีกกินเค้กอีกบ่ง่ายมันเกิดอีร้อยนะ ง่ายกับสิเป่าเค้กคือน้องบ่
อืม
โอ้ยหอมเด้ มีแห้งเด้ได้กินก็มีแห้งเลย
นำมาเพ่
ถ้าพอแล้วกินข้าวบางยาหันพี่น้องเราบ่ทันอยากดอก เอากินแล้วจังอันให้เรา
อืม
หัวลุงแฮนผิดนี่พริกนี่ตี้ข่อยบ่ได้กินได้นี่นะ หิวมาหลายเลยพี่น้อง
ว่าเอาเล็กที่
ขอจัดจักบาท โอ้ยบักอ้าย เกือบอีกเลย
เนี่ยเธอแล้ว
ยกตัวนี่ตี้เฮ้ย
บ่เห็นบ่
เขาเห็นค่ะ
หมูกระทะครอบครัวพี่น้องเอ้ย
นะชงขาด
แน่
อ้าว กินได้ไหม
เป็นส่ง
ทางละปืนหานมเป็นยังไงอะ
เปิดให้เอา
ไข่มันใหม่นี่
รอเปิดนุ่มชาเนี่ย
เอายังอ่ะ
มาเพชรเอามาเพชร เบิ่งลุงสิกีมาอยู่ลุงเอามาเพชร หรือสิเอาบ่นี่
เอาให้ใหม่เฮ้ยเธอขอใส่ให้ใหม่
ยานตักหลายเด้อครับเพชรได้เพชรมันเป็น
อ้าววายแท้
เริ่มที่อยู่โตเลยเด้อบ้านพักกับเรือเลยเด้อบ้าน
เอาช่วยให้พ่อกันนะ
ไปแล้วจอยเข้าไป
มันก็สิ้นนั่น
เอาแล้ว
มัดกล้ามไว้นี่เกือบยางบอลเฮือนลงกันเลย
ไม่
เมื่อย หิวข้าว
นี่
ตอนนี้ลืมเลยตอนนั้น
ได้แล้วได้นะ
90
บ่ฮอดร้อย
วัวเก้าที่ปีแล้วโลกาเก่าเรือ16มัด16 17มัดเนี่ย
90ปลาย93มัด
บ้า
เฮ็ดเลย
ยังเลย
เฮ็ดเด้อ
อ้าวเฮ็ดอยู่หั่นแหละ
ลุงเอ็นเอาขึ้นมันเบิดแหละอัน
เขาคือได้หลายเลยค่ะ
เอาลงมาพายได้ลายน่ะ
เขาเทียงลมเราได้จิตให้ผม
เออ โกโก้
โย
เจ็ดให้นะมันให้ไงสำใด
อย่างแล้วเฮ้ย
เอาน้ำลงเลยเอาพักเอาอันนั้นลงมาลงแฮนเอาขึ้นพักนี่เอา
เด้น้ำนี่ถ้าเอาตัวนี้นี่
เอาน้ำต้นน้ำมาลงนี่พักนี่เอาน้ำมาลงนี่เฮ้ย ลวก
ฟ้า
ลวกให้ข้าเจ้าน้ำเด้อ เขาขึ้นมาแล้วนะ
ไม่บอก
เราขึ้นมาแล้วบ่
กูก็แล้ว
<laughs> เอาน้ำตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ตัวนั้นแหละข้างขึ้นใส่ข้างนอกใหม่เฮ้ยใส่รสดีใหม่
อืม
อ้าย
อืมขุบซะ
ข่อยสินั่งกิน
เอาเด้อเด้อเด้อ
อืม
เด้อพนักงาน
พอ
เอาแค่ลงใส่ของข้อแน่นี่ อ๋อ
จกเบิดนี่บ่
มีหยังอันจอกมีอยู่กับอัน พอ เจ้าใส่ให้พอเท่านะ
คือเบิดให้ลุงจะลด
ฮะ
ให้ลุงจะลด
พอเท่าเด้อให้พอเท่า
ตามดูอีแม่จะเอาเลยบ่หรือให้ลุงก่อน
กินไม่กิน
แม่นบ่
อีพอแล้วบอกกินแล้วกินข้าวแล้ว
เอาบ่นั่นน่ะ เดี๋ยว
กินก่อนโลดเจ้านะ
มาเด้อมาเด้อกินถ่าจนอิ่มหมดแหละ
เส้นลวกใส่อยุ่นหัน
อืม
ลวกใส่มาพิมพ์มาลวก
อืม
ฮะ
เปิดอยู่บ่
เปิด
มาเด้อลุง
มาอ้าวยังใส่จอกมา
เอา อันนั้นเอาไว้ก็ได้เลยนะ
เอาฟักมาลงอีก
เล่นไว้กิน
เดี๋ยว
เล่นไว้กิน
จะหน่อยก่อน ถ่ายคลิปแล้วก่อนยังเฮ็ดให้
ยังบ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยังกินถ่ายคลิปมันแล้วก่อน
มือเกือบขาด
พี่น้องคุณโน่น่ะอิ่ม ยังอิ่มบ่ค่ะหิมไปเอาลูก หาตาจอยกินต่อพี่น้อง อำลาพระจากเลยมันเนาะ หมูกระทะหันสาครอบครัวพี่น้องอยู่ดีมีแฮงกับทุกคนทุกคนพี่น้อง
ได้พี่น้อง พักสองสาม
ขอบใจพ่อหมูสิตาพี่น้องเลย เงินเดือนเขามาเลี้ยงหมูกระทะเมีย
5,000
เพื่อเห็นกินรอรายเดือนเติบพี่น้อง